หนูเขาปูพรมอะทุกคน เขาเดินปูพรมมันมา ชุดนึง พี่แก้ว ส่งเสียงหน่อย ไม่ตรงนี้มันดูลาบๆไงไม่รู้ เหมือนมีคนมาใช้พื้นที่อะ ดูลาบๆ มีรอยเท้า กิ่งไม้หัก มีทางเดินเข้าไป สังเกตค่อยๆสังเกต ดูทีละจุดทีละจุดนะ แต่ไม่มีร่องรอยการเดินเข้าไปใหม่ๆนะครับ ตอนสำรวจครั้งล่าสุดเนี่ยผมไม่เคยเดินมาถึงตรงจุดนี้นะ หมายถึงว่าเลยต้นไม้ที่ล้มตรงนั้นผมไม่เคยเดินมา ผมจะเดินไป แล้วก็ไปส่อง กล้องส่องทางไกลนะลงมา ตรงนี้จะมีศาลพระภูมิ ศาลเพียงตาอยู่ข้างในนี่นะทุกคน ไม่เคยมีลักษณะเหมือนบ้านคนมาก่อนแต่มีศาลอยู่ เป็นเรื่องที่น่าขนลุกมาก มีฝูงมดแดงตากแดดอยู่ตรงนี้ มีอะไรหกอยู่ตรงนี้หรือเปล่า น้ำหวาน น้ำหวานหรือ อาหารหรือกลิ่นคาว อะไรสักอย่าง เนี่ยมีมดแดง แปลก มดแดง เป็นฝูงเลยอยู่บนหินนะ มันร้อนขนาดนั้นมันยังมาไต่อยู่บนหินได้แสดงมันต้องมีอาหาร หรือว่าทีมช่วยเหลือเขาทำอะไรตกหกไว้นะครับ มาขนสาหร่ายเหรอ ไม่น่าจะ โอ้นี่ ฝูงมดแดง มีเสียงโวยวาย มีเสียงโวยวายอยู่ตรงนู้น หรือว่าจะเจอแล้ว มีคนนั่งอยู่คนหนึ่ง มีคนนั่งอยู่คนหนึ่งทุกคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ทุกคน พี่แก้ว ขอเสียงหน่อย ฮู้ก็ได้ฮู้ พี่แก้วฮู้ ได้ยินนะทุกคนเบาๆเมื่อกี้ ฮู้ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันด้วย แต่ ฟังไม่ได้สับ เขาหากันใกล้ๆตรงแถวๆนั้นก่อนนะทุกคนแต่ผมอะ ใจผมมัน อยากไปหาตรงจุดที่เขาไม่หากันอะ ฮะ ได้ยินเสียงมันเจอแล้วเจอแล้ว จริงๆได้ยินเสียงมันได้ยินเจอแล้วเจอแล้ว แต่ทุกคนยังเดินอยู่ ยังเดินอยู่ เดินแบบปูพรมเนี่ย ปกติเขาไม่ให้มาคนเดียวหรอกนะทุกคน แต่ผมเป็นผู้ชำนาญในเรื่อง adventure ไง มีความคล่องตัวสูง ก็เลยอาสาคนเดียวได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยอย่าทำแบบกัปตันนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ ผู้ประสบภัยเนี่ยมากขึ้น มีเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะ ถ้าเกิดว่าคุณ พลาด Messenger ยิงเข้ามา มาถึงโค้งตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปที่สูงหน่อยแล้วก็ส่องกล้อง ส่องทางไกลดู เนี่ยอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวถ้าเจอแล้วนี่ บอกกันนะ อาจจะอยู่ใกล้ๆก็ได้ไอ้มาดูที่สูงหน่อย มานู่นเขาอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ไอ้เดินมาถึงนี่ โอเคครับ ตรงนี้ ให้เป็นวิลล่าล้าง อยู่ในป่าทุกคน เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงก่อน แต่ไม่เห็นตัววิลล่านะมีแต่บันได กำลังใช้กล้องส่องดูนะทุกคนนะ มุมนี้นี่น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดแล้ว โหร้อนตับแลบทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอเอากล้องส่องดูก่อนครับประหยัดแบตนิดนึง